มาต่ออีกหนึ่งความคืบหน้าคุณผู้ชมครับ กรณีมีพระสงฆ์ร้องเรียนบอกว่ามีคนมาขโมยปลาในเขตอภัยทาน แล้วมากันแบบดึกดึกเดินเดินปลาสวายที่อยู่ในบ่อหลังวัดเนี่ยเขาบอกว่าหายไปครึ่งแล้วนะ
โอ้โห
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวนี้มีพระที่วัดหนองใหญ่เขตสายไหม ร้องเรียนบอกว่ามีกลุ่มคนเนี่ยลอบเข้ามาขโมยปลาในวัด ซึ่งพื้นที่ของวัดติดอยู่กับคลองหกวากทม ทีมข่าวลงพื้นที่ไปครับ ไปที่วัดที่ร้องเรียนเข้ามา ขณะที่ทีมข่าวลงไปเนี่ยก็สังเกตเห็นมีคนมาขโมยด้วยนะฮะ ทีมข่าวก็ไปพูดคุยนะครับ กราบนมัสการพระยุทธการศรีละสุทโธ พระลูกวัดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พระยุทธการบอกว่าที่วัดเนี่ยมีปลาสวายเยอะมาก แล้วตัวใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้น บางตัวเนี่ยหนักกว่า สิบ กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปลาลดไปกว่าครึ่ง ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลวงพี่ กลุ่มคนเนี่ยจะมาก่อเหตุขโมยปลาช่วงดึกครับ บางครั้งเอาสารเคมีโรยลงไปในน้ำให้ปลาเนี่ยว่ายหนีออกจากบริเวณวัด แล้วก็เอาอาหารไปโปรยตรงที่ปลาอยู่เหมือนล่อปลาครับ แล้วเอาอวนดักปลาลากปลาขึ้นมา ได้ปลาไปเนี่ยเต็มรถกระบะเลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพี่บอกว่าเคยแจ้งตำรวจแล้วนะ แต่ตำรวจบอกว่าหลวงพี่ตรงนี้มันเป็นคลองหลวงไม่มีอำนาจในการจับกุม
อืม
ก็อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยจัดการหน่อย อ้าวไม่ใช่ตำรวจแล้วจะหน่วยงานไหนดี เพราะว่าหลวงพี่เชื่อว่าแก๊งนี้ทำเป็นอาชีพครับ
เขาจะมากลางคืน จะมาลักษณะเอาแหมาลงดูลาดราวก่อนมักจะเป็นแห ตกปลานี่เยอะอยู่แล้วตกปลาเนี่ยแอบตกปลานี่คือเยอะมากกลางคืนเนี่ย ก็ทีก็เห็นเห็นคนก็เห็นกันเยอะว่าเอาไปทีเป็นคันรถเลย รถกระบะเนี่ยขนรถกระบะไปเต็มคันรถมากบางทีเอาหกล้อมารอเลย ลากกัน ลักษณะบางทีแล้วแล้วมีหลายอย่างคือบางทีก็วางยาปลาให้ปลาหนีออกไปทางนู้น ไปทางชายคลองด้านหลังเนี่ยแล้วก็ไปดักจับก็อยากฝากโจรฝากขโมยทั้งหลายท่านว่าอย่าอย่าทำเลย มันเป็นบาป กินไปอร่อยเหรอปลาวัดปลาอะไรเนี่ยเราก็ไม่แน่ยังไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น มันไม่อร่อยหรอก ปลาเขา มันเป็นเขตอภัยทานเขาจะมา
คือตำรวจเนี่ยบอกกับหลวงพี่ว่าเป็นคลองหลวงไม่มีอำนาจจับกุมอาจจะหมายถึงว่ามันเป็นคลองสาธารณะหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ทรัพย์สินของวัด
ใช่เป็น เป็นไปได้
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เคยก็เลยสงสัยเลยว่าถ้าวัดริมน้ำแบบนี้มีเขตอภัยทานให้ป้ายเขตอภัยทานจะมีความหมายไหม
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
หรือให้เจ้าหน้าที่คนไหนถ้าไม่ใช่ตำรวจ เจ้าท่าเหรอประมงเหรอ
เออให้ใครไปตรวจสอบดีท
เอีอ
นี้ไปคุยกับชาวบ้านหน่อยครับชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าเห็นกลุ่มคนร้ายเข้ามาขโมยปลาในวัดนี้เป็นประจำเลยเคยเข้าไปเตือนก็ถูกด่าทอและมีชาวบ้านบางคนเคยถูกทำร้ายร่างกายด้วยครับ
ที่มาวัดมาตอนตีห้ามาทำงานที่วัดแต่จะเห็นเขาทุกวันค่ะ มากันเยอะอะค่ะจะยิ่งเป็นหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะจะมากันเยอะ มากินนอนตรงนั้นเลยอะค่ะ ใช้พื้นที่วัดกินนอนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็บางคันก็เอาซาเล้งมาใส่อะมีถังน้ำแข็งมาใส่แล้วก็วนไปวนมาตลอดอะค่ะเอาไปเหมือนกับเอาไปขายอะค่ะ มันทำนี่มันไม่ดีอะค่ะ เพราะว่าญาติโยมเขามาปล่อยแล้วทีนี้มาทำแบบเนี้ยเขาก็ไม่อยากมาปล่อยกันนะคะ เพราะเขาว่าปล่อยคุณเอาไปกินอย่างเงี้ย บางทีเขาก็บ่นอะบางทีแบบ ญาติโยมปล่อยเขาด่าแบบหยาบๆเลยอะที่มาวัดมาตอน
คือตอนนี้ทั้งพระทั้งชาวบ้านไม่สบายใจเพราะเวลาคนไปวัดเขาไปปล่อยปลาแต่ก็มีคนบางกลุ่มไปจับปลาเพื่อไปขายเพื่อไปกินแบบนี้
ฮะ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบว่าตกลงแล้วจุดนี้เนี่ยเป็นเขตอภัยทานจริงหรือเปล่าหรือเขตอภัยทานเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนกันบ้างเมื่อกี้มีป้ายนะ
ฮะ
เมื่อกี้มีป้ายอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์ทุกชนิดเห็นไหมฮะ จะมีความผิดตามพรบการประมงมาตราแปดที่ระบุว่าการจับสัตว์น้ำซึ่งอยู่ในบริเวณพระอารามหรือปูชนียสถานหรือพื้นที่ติดกับสถานที่ดังกล่าวต้องระวังโทษปรับไม่เกิน
เออ
หนึ่งหมื่น หรือจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ่ะชัดเจน
อืม
ดังนั้นเอาป้ายนี้เอาเอาหน้านี้ถ่ายรูปไปส่งให้ตำรวจได้เลย
อ่า
ว่านี่จับได้
ตำรวจจะบอกคลองหลวงไหม
ดำเนิน เออ
เออ
อ่ะลองดู
ครับ
นะฮะ